เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ realme C สามสาม โทรศัพท์มือถือรุ่นเริ่มต้น ดีไซน์แพรวๆ มาพร้อมกับกล้องหลังคู่เลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล และระบบเสียงแบบ Dirac สามจุดหนึ่ง สามจุดศูนย์ ในราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สี่พันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นครับ Xiaomi สิบสอง ที Series เผยสเปค และราคาล่าสุดออกมาแล้วนะครับ จัดเต็มด้วยกล้องหลัง สองร้อย ล้านพิกเซล ชิปเซ็ตตัวท็อป Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง หน้าจอลื่นไหล refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ พลังการชาร์จที่เร็วถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ ในราคายุโรปเริ่มต้นที่ สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทครับ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน Realme อินเดียได้มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน realme C สามสาม อย่างเป็นทางการแล้ว ชูจุดเด่นในเรื่องของดีไซน์ของตัวเครื่อง ที่มีลักษณะแบบแสงสะท้อนและดูสวยใสดูเรียบหรูมากขึ้นนะครับ กล้องหลังเลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล ราคาเนี่ยน่าสนใจอยู่ที่ประมาณ สี่พัน บาทเท่านั้น realme C สามสาม มีดีไซน์คล้ายคลึงกับเจ้าตัว Realme เก้า ไอ นะครับ ฝาหลังเนี่ยจะเป็น Grexter นะครับที่เรียกว่า Bubble Glass นะครับ ดีไซน์เนี่ยคล้ายๆกับ Bubble Glass มีให้เลือกทั้งหมด สาม สีได้แก่สีฟ้า สีทอง แล้วก็สีดำครับ โดยเครื่องบางเพียงแค่ แปดจุดสาม มิลลิเมตร แล้วก็มีน้ำหนัก หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด กรัม ด้านหน้านะครับของหน้าจอเนี่ยจะอยู่ที่ หกจุดห้า นิ้ว ในส่วนของกล้องหน้าความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล กล้องหลังมี สาม ตัวครับ เลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล แล้วก็กล้องเสริมอีก สอง ตัวนะครับ ภายในของตัว realme C สามสาม มาพร้อมกับชิปเซตติดตั้งด้วย Unisoc ที หกหนึ่งสอง แล้วก็มีหน่วยความจำในตัวเครื่อง แรม สี่ กิก นะครับ แล้วก็ความจุในตัวเครื่อง รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก สามารถที่จะเพิ่มหน่วยความจำแบบเสริมได้นะครับ Micro เอส ดี Card ได้สูงสุดถึง หนึ่ง เทราไบต์ โดยจะมีความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ และทำงานบนระบบ Android สิบสอง ครอบทับด้วย realme ยู ไอ S Edition นะครับ นอกจากนี้เนี่ย realme C สามสาม นั้นยังมาพร้อมกับช่องหูฟัง สามจุดห้า มิล แล้วก็มีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือด้านข้างของตัวเครื่อง และมีระบบเสียงแบบ Dirac สามจุดศูนย์ นะครับ ที่เป็นจุดเด่นของรุ่นนี้ด้วย realme C สามสาม นั้นมี สาม สีครับ ได้แก่สีทอง ฟ้า แล้วก็ทะเลนะครับ โดยมีราคาเริ่มต้น แรม สาม กิก หน่วยความจำ สามสิบสอง จะอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูปี หรือประมาณ สี่พันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ ส่วนรุ่นนี้จะเข้าในไทยหรือเปล่า เดี๋ยวถ้ามีข่าวเพิ่มเติมมากกว่านี้จะมาอัปเดตกันครับ เรียกได้ว่ายังคงมีข่าวคราวอย่างต่อเนื่องสำหรับโทรศัพท์มือถือ Xiaomi สิบสอง ที Series ว่าที่สมาร์ทโฟนเรือธงคุ้มรุ่นใหม่นะครับ ซึ่งล่าสุดนั้นได้มีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ในเรื่องของสเปคต่างๆหลุดออกมาด้วย Xiaomi สิบสอง ที Series ตามรายงานล่าสุดระบุว่าจะมีการเปิดตัวให้เราได้เห็นกันภายในเดือนกันยายนนี้ โดยจะมีทั้งหมดเนี่ยรุ่นปกติแล้วก็รุ่นโปรครับ คือ สอง รุ่น ด้านของสเปคนั้นจะมีรุ่น แรม แปด กิก นะครับ ส่วน รอม หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด และ สองร้อยห้าสิบหก มีให้เลือกนะครับ พร้อมกับความลื่นไหลนะ ด้านการแสดงผลเนี่ย ในเรื่องของหน้าจอเป็น AMOLED หกจุดหกเจ็ด นิ้ว Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ชิปเซตของ Xiaomi นะครับ สิบสอง ที Pro ตัวนี้จะมาพร้อมกับชิปเซตของของทาง Qualcomm Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง ขนาดรุ่นปกตินะครับ แล้วก็ชิปเซต MediaTek Dimensity แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ Ultra ทั้งสองรุ่นนั้นสามารถที่จะมากับแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะ ในส่วนที่แตกต่างกันนะครับ ตัวตัวการชาร์จเนี่ยจะต่างกัน ในรุ่นปกติเนี่ยชาร์จเร็ว หกสิบเจ็ด วัตต์ แต่ในรุ่นของ T Pro จะชาร์จเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ครับ การถ่ายภาพกันบ้าง Xiaomi สิบสอง ที นะจะมีกล้องความละเอียด หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล Ultra Wide แปด ล้าน Macro สอง ในส่วนของ สิบสอง ที Pro จะมาพร้อมกับกล้องเลนส์หลัก สองร้อย ล้านพิกเซล Ultra Wide แปด ล้านเท่ากัน Macro สอง เหมือนกัน ราคาบ้าง Xiaomi สิบสอง ที เริ่มต้นอยู่ที่ หกร้อยถึงหกร้อยยี่สิบ ยูโร หรือประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท ไปจนถึง สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ส่วน Xiaomi สิบสอง ที Pro นั้นเริ่มต้นที่ แปดร้อยถึงแปดร้อยยี่สิบ ยูโร หรือประมาณ สองหมื่นเก้าพัน สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย นะครับ ระหว่างนี้ ซึ่งคาดการณ์ว่าจะมีการนำไปวางจำหน่ายนะครับในกลุ่มประเทศอื่นด้วย ซึ่งก็อาจจะถูกลงกว่านี้นะครับ เนื่องจากว่าในโซนยุโรปนั้นจะมีภาษีที่แพงกว่าในทวีปเอเชียของของเรานะครับ
สำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับที่กำลังหาของอร่อยกินกันอยู่แล้วก็ผมขอแนะนำร้านนี้กันเลยครับกับร้านที่ชื่อว่า เซเว่นชิค ที่มีอาหารหลายประเภทให้เลือกสรรกันไม่ว่าจะเป็นอาหารทานเล่นอย่างปีกไก่นิวออร์ลีนส์สเต็กไก่ spicy ไก่คาราเกะหรือจะเป็นอาหารแช่แข็งอย่างหมึกไข่แดดเดียวปลาอินทรีแดดเดียวปลาสลิดแดดเดียวอาหารคลีนก็มีนะอย่างอกไก่นุ่มปรุงรสมีหลายรสชาติให้เลือกแล้วยังมีสินค้าที่ทางร้านเนี่ยผลิตเองโดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นไส้กรอกอกไก่ยอซึ่งเป็นสูตรไร้แป้งไร้น้ำตาลเหมาะกับคนที่ต้องการเพิ่มกล้ามเนื้อลดน้ำหนักไม่ว่าจะเป็นสายคลีนหรือคีโตก็สามารถทานได้นะครับทางร้านเนี่ยมีการสั่งผลิตจากโรงงานที่ได้รับมาตรฐานมีอย.รองรับแถมรีวิวจากลูกค้านะครับก็มีชื่นชมเรื่องแพ็กเกจที่เจ้าของเนี่ยมีความใส่ใจในการซีลสินค้าด้วยตัวเองทุกล็อตจนผลคะแนนโหวตของร้านสูงไปถึง สี่จุดเก้า เต็ม ห้า คะแนนอย่าลืมนะครับถ้าคิดหาของอร่อยราคากันเองฝากร้าน เซเว่นชิค ไว้ด้วยนะครับ
และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ